สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดประจำวันที่ 3 เมษายนกัน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7:30 นนะ ก็ตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยเมื่อวานก็คือปิดเขียวยกแผงนะ ตลาดดาวโจนส์เนี่ยเมื่อวานปิดบวกไป 235 จุดนะ ปิดไปที่ 42,225 จุด S&P 500 เนี่ยก็บวกไป 37 จุดนะ ปิดไปที่ 5,670 จุด แล้วก็ NASDAQ ก็บวกไป 151 จุด ปิดไปที่ 17,601 จุดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน กราฟแรกก็คือเป็นกราฟของราคาน้ำมัน WTI นะ เมื่อคืนเขาปิดไปที่ 71 ดอลลาร์ 71.71 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะ แต่หลังจากที่ทรัมป์ประกาศนโยบายเรื่องของภาษีนะ ก็คือตอนหลังจากปิดตลาดแล้วประกาศเรื่องของนโยบายภาษีทำให้ราคาน้ำมัน WTI เนี่ยตอนเช้าที่เขาเปิดมาเนี่ยเขาเปิดมาต่ำกว่า 70.50 นะ และราคาปัจจุบันตอนนี้เขาก็ไม่สามารถยืนบริเวณ 69 ไม่สามารถยืนบริเวณ 70 ได้ตามที่คุยกันเมื่อวานเนะ ซึ่งตอนนี้เขาอยู่แถวบริเวณ 69.78 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นเองนะ ซึ่งหากเขายังไม่รีบกลับไปยืนเหนือ 70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยเขามีโอกาสย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ 68.50 ดอลลาร์นั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ กราฟนี้ก็เป็นราคาของทองคำโคเมกนั่นเองนะ ทองคำโคเมกเนี่ยวันนี้ตอนนี้เขาอยู่แถวบริเวณ 3,172 โดยประมาณเนอะ ตอนนี้แนวต้านสำคัญของเขาก็คือ 3177 นั่นเอง หากยืนได้เขาก็มีลุ้นไปต่อได้ เพราะเขาเมื่อวานขึ้นไปทดสอบที่บริเวณสูงสุดแถวบริเวณ 3,200 นั่นเองนะ ตอนนี้ก็คือแนวต้านก็เป็น 3177 หากผ่านได้ลุ้นไปต่อ แต่หากผ่านไม่ได้เขาจะย้อนลงมาทดสอบแถว 3,140 ถึงประมาณ 3,100 โดยประมาณนั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น BTC USDT นะ เมื่อวาน BTC USDT ขึ้นไปเกือบจะถึงบริเวณ 88,000 นะ แต่ก็มีแรงเทขายทำกำไรออกมาเนะ ซึ่งเทขายทำกำไรจนหลุดบริเวณ 83,200 ที่เคยคุยกันไว้เนะว่าเป็นจุดสำคัญ หากยืนได้เขาถึงจะมีลุ้นไปต่อได้ แต่หากบริเวณ 83,200 เขายืนไม่ได้เนี่ย เขาก็มีโอกาสย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ 79,800 โดยประมาณนั่นเองนะ คือบริเวณเส้นฟิโบ 161.8% นั่นเอง ก็เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ใช้บริเวณจุดวัดใจก็คือ 83,200 หากยืนได้ลุ้นไปต่อยืนไม่ได้อาจย้อนลงมานั่นเองนะครับ ถัดมาก็เป็น SET Index บ้านเรานะ SET Index บ้านเราเนี่ยก็คือเมื่อวานเขาสามารถยืนเหนือบริเวณ 1,170 จุดได้ ก็มีลุ้น rebound ต่อได้นั่นเองนะ rebound ไปแถวไหนล่ะ ก็อาจจะขึ้นไปถึงบริเวณ 1180 ถึง 1190 โดยประมาณนั่นเองนะ แต่จุดเฝ้าระวังของเขาจริงๆ แล้วก็คืออยู่บริเวณ 1157 นั่นเอง หากเขายังยืนเหนือบริเวณ 1157 ได้เขาก็ยังมีลุ้น rebound ต่อได้ แต่หากวันใดวันหนึ่งเขาหลุดบริเวณ 1157 เนี่ย ตามที่คุยกันไปหลาย ๆ คลิปนะ เขาอาจจะย้อนลงไปแถวๆ 1,100 จนถึง 1,120 โดยประมาณนั่นเองนะ จุดวัดใจของเขาก็คือ 1157 โดยประมาณนั่นเอง เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น TFEX นะ TFEX ก็คือเป็นของ S50M25 นั่นเอง ตอนนี้ S50M25 เนี่ยเขาก็พยายามอยากจะ rebound ไปทดสอบแถวบริเวณ 755 นั่นเองนะ เพราะว่าหากเขาสามารถผ่านทะลุบริเวณ 755 ได้เนี่ย เขาถึงจะมีโอกาสลุ้นไปต่อได้ แต่หากบริเวณ 755.4 ตรงเนี้ยเขายังไม่สามารถผ่านได้ เขาก็อาจจะเป็นการทำกราฟอยู่ในทรง sideway นั่นเองนะ จุดเฝ้าระวังของS50M25 เนี่ยเขาอยู่แถวบริเวณ 7 735.4 นั่นเอง หากยืน 735.4 ได้เขาก็ยังมีลุ้น rebound ต่อได้ แต่หากเขาไม่สามารถยืน 735.4 เนี่ยเขาก็อาจย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ 720 จนถึง 715 โดยประมาณนั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็นกราฟของ VGI นะ VGI เขาก็มีเห็นว่ามีลุ้นจะเข้าไปคำนวณในเซ็ต50นะ เลยมาดูกราฟกัน กราฟ VGI ตอนนี้เขาทำทรง sideway นะ sideway อยู่ในกรอบไหน ก็อาจจะ sideway อยู่ในกรอบประมาณ 2.94 จนถึงประมาณ 3.24 นั่นเองนะ ซึ่งเป็นจุดวัดใจก็คือหากเขาเบรกทางไหนก็คือไปทางนั้น คือถ้าเขายังยืนเหนือ 2.94 ได้เขาก็ยังมีลุ้น rebound ได้ แต่หากหลุดบริเวณ 2.94 เขาก็อาจจะไหลลงไปต่อได้นั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็อาจจะใช้จุดประมาณ 3.08 ดูก็ได้นะ หากเขาสามารถทะลุผ่านบริเวณ 3.08 ได้เนี่ย เขาก็อาจจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ 3.24 แต่หากยังไม่สามารถยืนเหนือบริเวณ 3.08 ได้เนี่ย เขาก็อาจมีโอกาสย้อนลงมาทดสอบบริเวณ 2.94 นั่นเองนะ และอีกประเด็นที่น่าติดตามวันนี้ก็คือเรื่องของ Gulfi นะ GULFI นั่นเองก็คือเป็นบริษัทที่เขาไปรวมกันระหว่าง Gulf Energy กับ InTouch นั่นเองนะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการเข้าเทรดในวันแรก ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ วันนี้ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย